เตะโอ้ เชี่ยชิบหาย ไอ้ไอ้เชี่ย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  เชี่ยลบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ย ผมมาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Grace ครับผมนะซึ่ง map นี้มันก็เป็น map คล้ายๆกับเกม Doors นะแต่ว่าคือ map นี้มันมีความพิเศษอยู่ก็คือเราวิ่งไวนะครับ map Doors map นี้มันเป็น Doors map ที่แบบวิ่งไวมากๆครับผม แล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นมันนะจริงๆก็ตอนแรกไม่อยากไม่อยากเล่นหรอกนะแต่ คือมันคือมันเห็นใน feed ผมก็ ยอมเล่นดีกว่าเนาะแล้วก็ เออเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันเลยดีกว่าเนาะคงไม่มีอะไรพูดแล้ว คือผมเพิ่งตื่นนะเสียงอาจจะแปลกๆนิดหน่อย เดี๋ยวทุกคนมันมันไม่โหลดเอิม โหล อ๋อนี่เหรอ อะไรอะ what แล้วผม เอ๊ะ เอ๊ะ แบบไม่โหลดอะ กดชิปค้างไม่ได้ด้วยแบบนี้ Oh my god ชอชิง เอ๊ะ เมื่อชอชิงมันคือปุ่มอะไรอะ แป๊บนึงเขาปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อนผมงง คือชอชิงผมต้องกดปุ่มอะไรอ๋อ F เราห้ามเปิดแบบปกติเหรอหรือยังไง ต้องเตะอ๋อต้องเตะเตะไงวะ เตะแล้วก็สไลด์นี่เหรอไม่ใช่ มันต้องกดตัวอะไรปะเตะ เตะกด E กด R กด T กด U กด O กด P มันต้องกดอะไรอ่ะ ผมติดอยู่ตรงนี้มานานละคือมันต้องกดเตะออนเตะอย่างนี้ ตรงหนึ่งคือขอปรับกราฟิกก่อน คือแมปโคตรมืดอ่ะทำไมแมปมันมืดวะไม่เข้าใจ อะไรเฮ้ยเฮ้ ตัวอะไรอ่ะหมูผมเคยได้ยินชื่อมันอยู่มันชื่อว่าคาร์เนชั่นหรือเปล่าจำไม่ได้ เออ อะไรอ่ะ เราต้องวิ่งหนีเหรอ What ในประตูในห้องต่อไปเนี่ยนะ กูต้องวิ่งหนีเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย What อ่ะ ขอโทษคือกูเล่นไม่เป็น I love you คุณรักฉันไหม ฉันรักคุณอยู่เสมอ อะไรของมึงเนี่ยเกมกวนตีนกูไอ้สัส โอ้โห แล้วผมต้องกด retry ยังไงอะกด retry back to ผมกดไม่ผมกดอะไรไม่ได้เลย อ๋อ มันคือการ retry เหรอเออ ไม่รู้คือผมเล่นไม่เป็นคืออันนี้แค่ครั้งแรกนะเอ้ย โอเค ผมเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ อย่างนี้ โอเค โอ๊ยไม่ใช่ <laughs> ไวเกิน มันต้องเก็บโน้ตแล้วเนาะ คือเราเล่นไปแล้ว เอ้า เอาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ โอ้โห ไฟแป๊บนึง คอมผมรับไหวนะ ถ้าเล่นกราฟิกสูง รับไหวเนาะ เออ ไอ้เจ้าคาร์เนชั่นอีกแล้วครับ เจอมืออีกแล้ว โอ้ย มัน มันเกมมันไม่ลื่นอ่ะ พอพอผมปรับกราฟิกสูง หืม เอ๊ะ แสงโหลดสิ เออ นั่นไง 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 ไอ้เจ้าตัวปัญหา ผ่าน เฮ้ย นี่ โอ้ อะไรอะ บังเกอร์เหรอ What สองนาทีครึ่ง สองนาทีครึ่ง คืออะไรอ่ะ น่ากลัวจัด วิ่งเลยเด้อ วิ่งเลยเด้อ อะไรอ่ะ กินลำบากแล้ว เออ เออ ข้าวสิควาย เออ โอ๊ย อะไรคือสองนาทีครึ่งอะ What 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 the hell is wrong with you What อือหือ ใส่อีกแล้ว เออ panic time ครับผม โอ้โห หนีเร็ว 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 ห้องสี่เอ็ด สี่สอง คาน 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 เออ อะไรอ่ะ หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว แสงไม่โหลด ชิบหาย ไปไหน โอ้ยไม่ใช่ นี่มาทางเดิม อ้าว เตะแล้วใช่ไหม เตะ โอ้ เชี่ย ชิบหาย ไอ้ ไอ้เชี่ย เชี่ย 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 ลบ ไอ้ห่าเกมกวนตีนกู โอ้โห อะไรแล้วครับเนี่ย คือผมต้องเริ่มเล่นใหม่แล้ว เมื่อกี้ผมคานแล้วแต่มันคานไม่ไป มันเข้าช่องไม่ได้ ผมเห็นช่องเลยมันเข้าช่องไม่ได้อะ โอ้โห ผมตายเลย และอีกปัญหาหนึ่งก็คือแสงไม่โหลดนะ ถ้าผมไปไวเกินอะประเด็นคือคอมผมมันสเปคมันไม่แรง เหมือนเดิมครับผม ไม่รู้ต้องทำทุกทุกตาที่เข้ามาหรือเปล่านะ อ๋อกดคลิกขวาก็ได้ถ้าถ้าเราถนัดถ้าเราไม่ถนัดชิป ซึ่งอันนี้ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วนะ เพราะว่ายังไงต้องกดชิปเพราะว่ากดคลิกขวาใครมันจะไปกด โอ้ยกดคันเออ คือความเคออสมันเกิดขึ้นและตาที่แล้ว มาฮะ มาฮะไม่ต้องไปดูใบใบมันแล้วนะเรารู้แล้ว โอ้เชิดโอ้เชิด โอ้เชิดเกตไปเร็ว ไปเร็วเจ้าพี่ เฮ้ยโอเครอด นี่ครับผมไอ้บังเกอร์สองนาทีครึ่งเอาต้องกระโดดนี่หว่าลืมอ๋อแล้วเตะทำไมเนี่ย นี่ครับผม สองนาทีครึ่งนะ มายืนตรงนี้มาฮะ สองนาทีครึ่ง speedrun speedrun สองนาทีครึ่ง เอออ่า พาเข้าไปดิ เตะเอ้าชี้เตะไม่ไป เตะ ไอ้เตะประตูไม่ได้เตะ ไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ มันเตะ ผมเตะไม่ไปแป๊บเอา ไอ้ไฟ เตะไม่ไป คืออะไร อันนี้เอาอันอันนี้ตะเกียง เออกว่าจะไปได้ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ย คาร์เนชั่นอยู่ข้างหน้าลืมไป เมื่อกี้เสียเวลาไปกี่นาทีวะนั่นน่ะ ไอ้ที่ติดปัญหาเตะไม่ไปเนี่ยเออ เอาเตะแล้วใช่ไหมเตะเออ speedrun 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 โอ้ shit ไอ้สัตว์ มึงก็เตะ เตะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเตะไม่ไป เออว่าจะไป ว่าจะไปได้ เฮ้ยเกือบตายสัตว์เกือบตาย โอเค เรียบร้อย ไอ้สัส มึงก็ไปสิ ประตูมันอยู่ข้างหน้า ข้างโอ้แล้วโอ้ ขอตั้งสติแป๊บนึง ประตูมันบั๊ก กระโตกกระโต ตะโกนดังลั่นเลย เอาอีกแล้วใช่ไหม เอาอีกแล้วใช่ไหม สองนาทีครึ่งนี้มึงก็นักหนาเลย เอาลืมไปไม่ต้องเตะ ผมขอใช้ตะเกียงนะเพราะว่าไฟฉายมันไฟมันชอบไม่โหลดเนี่ยเอา ตะเกียงไฟก็ไม่โหลดดีกว่า แล้วผมก็เจอกับ Ghost Man เนี่ย มันคือ Ghost Man หรือเปล่าผมไม่รู้ไอ้เชี่ยสไลด์ สไลด์ อุปสรรคมากเลยเนี่ย Ghost Man ไอ้บ้าเอ้ย เอออ้า เชี่ยสไลด์สไลด์อีกแล้วสไลด์ โอ้ยอีกแล้วเหรอคาเนชั่น โอเคหนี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  บ้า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 บอคอแตกบ้าบอคอแตกสไลด์สไลด์ข้างหน้า โอ้ยเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เข้าบังเกอร์ ผมตายไหม เชี่ยไม่ตายด้วย อะไรอ่ะ เฮ้ยตัวใหม่เหรอ มันคืออะไร What อะไรอ่ะ เออคือ เราต้องหลบหลังกำแพง Hide behind the wall มีตัวใหม่ไหมอ่ะ และอีกตัวหนึ่งคือไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง คือ ฮะตัวอะไรอ่ะ Get out of H I O V มันคืออะไร H I O มันอะไรมันคืออะไร ผมไม่เข้าใจ อันนี้อันนี้ต้อง อ๋อหรือว่าชื่อปีศาจเหรอ ต้อง hide ต้อง hide behind the wall ด้วยคืออะไรอ่ะ แล้วก็ สองนาทีครึ่งเหมือนเดิมครับ เตะประตู เปิด เฮ้ยลืมลืมถือตะเกียงก็ว่าทำไมมืด โอ้ shit อ่า อะ คือตัวอะไรอ่ะ เพียเอ้า แล้วผมยังไม่เห็นกำแพงเลยอ่ะเราต้องหลบตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันวามา วามาไวมากอ่ะ What What the hell คือ วามา มาไวมาก คือคาเนชั่นมันจะมาช้ากว่านี้นะแต่ไอตัวนี้แม่งโคตรไวแต่ไม่โหลดโอเค มันคือทุกขยะเลยนี่ เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม อ่า shit อ่า shit no ฮะ แล้วก็ไอ้ Ghost Man สองนาทีครึ่ง ใช่ Ghost Man หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ไม่ใช่มาหนึ่งว้า โอ้ shit มาครับผม บรรยากาศวันนี้มันไม่ชอบมาพากลเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้คาเนชั่น ว่าว่าทำไมต้องวิ่งตลอดเพราะมันมีประตูให้เตะเออ นี่ผมมันจะได้เล่นง่าย ถ้าเราเดินมันก็ช้า เปิดประตู เข้าไป โอเค สุดยอด สวยงาม เข้า save ทันครับผม เมื่อกี้กี่นาทีวะ อ๋อ แล้วก็อันนี้สไลด์ ผมไม่ได้อ่านคู่มือนี่เอง สไลด์อยู่ข้างหน้า โอ้เออเออเออ เข้าไป อ้าว เริ่มมีสติแล้ว เล่นตอนนี้ โอเค โอเค เกมก็ออกแบบมาดีนะ ไม่ใช่ทางนี้ เมื่อกี้แสงไฟมันไม่โหลด ออกไปสิ ไปเร็ว ไป โอ้ยไม่ทันอีกแล้ว ผมเสียเวลาตรงไหนไปอ่ะ รอบนี้ตาสุดท้ายแล้วถ้าผมตายอีก ผมไม่เล่นแล้ว เอา เอา เอาไว้พาดหน้านะ โอเค โอเค เปิดประตูไปครับผม โอเค มันเล้าใจไอ้ตรง เออ ไอ้สองนาทีครึ่งนั่นแหละนะ ผมเขาเรียกว่าตัวสองนาทีครึ่งนะ คันคันนี้คงคันนี้คันนี้ชั่นผมไม่สน ผมจะวิ่งไป เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ไงที่ที่เราแอบฟอลไปอ่ะ รีบไปเลยครับผม ตอนนี้ผม รัชมากก็คือรีบนั่นแหละ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ เฮ้ยประตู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  ประตู เข้าไป พอกันทีเกมนี้ แม่งรูแต่ละรูกูลอดกูลอดเข้าไปไม่ได้เลยสัส ซึ่งเอาโดยตรงเนี่ยเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ก็ สนุกแล้วก็เร้าใจมากเพราะว่ามันมีเวลามันจับเวลาสองนาทีครึ่งก็ผมนะก็เลยเกมนี้ มันได้ใจผมมากเพราะ คือคือผมผิดไปแล้วอะที่ตอนแรกผมไม่เล่นอะคือไม่รู้ว่าเกมมันจะสนุกกว่า มากขนาดนี้ครับผมนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยกันนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย